ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาดินเฮือนบ่าวหำน้อยนะทุกคนเนาะมายามเพิ่น มารถหลอกรถล้ม ห้วยใครตู้ดีบ่ได้ ได้ข่าวว่ารถหลอกรถล้มเนาะอ้ายเพิ่นมาเบิ่งมื้อวานนี้โอ้ยน้องป่าก็หายเลย ทุกคนเลย สิบ่ได้เห็นนะน้องป่าอยู่นี่สิไปเห็นอยู่หม้องพุ่น หลังบ้านพุ่น เพราะว่าเขาเจ้าหลากหลายนะทุกคนเนาะเฮาเลี้ยงมันอยู่ แคมทางโพดนะ แบบนี้คือว่าคำหน่อยเราออกไปหากินหาอยากยังกลางคืนพอพี่เขาก็มาย้อนบอกย้อนเบ็ดลงหลักเอาโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว ได้เว้ยอาการ
ฮะ
โอ้ยมันต่างมาในรถคันนี้เนาะ <laughs> นับแต่เอส
เป็นอะไรเงี้ยบางเช้าทีแรกก็จะเป็นแบบแกงๆข้างหลัง
มันแกงเหรอ
เออ
เดี๋ยวทุกคนเพิ่นหลบนี่
เป็นแบบย่างอ่อน
มาทำหน่อยหลบเบื้องครัว อ่าไอ้
บี้มันมาจาก
เบาเจียครับน้องฝนลมเบื้องนี้ นะนี่บอก <laughs> ขอให้ซื้อยังไงออกเลย รถคันนี้มีประวัติหลายเลยทุกคน
ขนาดสตาร์ทซื้อยิ่งสาดเองแล้วก็ลงไกล
โหว่ะ อืม โหว่ะรถคันนี้นับแต่อ่าบาวิกคน แล้วก็ไอโซพนะ นี่กันไอโซพนะยืมไปสิแหกโคกันได้นี่รถคันนี้
อืม
แต่ว่ากูขี่บ่เป็นหยังไงธรรมดา แบบเฮาดึงนะทุกคน
แล้วกูสตาร์ทแล้วก็สตาร์ทเองแล้วก็ลงใกล้ๆนี่
อ๋อ
กำลังสีขามท่า
อืมอืม โอ้
สตาร์ทก็ตื้อมาเดียวสตาร์ท
ซัดไปหรอวะซัดได้ก็ล้มเลย
สตาร์ทคนกั้นเบรกหาที่มัน
โอ้
เขามันก็ห้าคุณกระลง
พี่ทุกคนเลยน้องปลามาเลี้ยงอยู่หมองพี่คือคือ เบื้องนั้นมาไว้ทุกคนเลยเขาหลากหลาย นี่เอามาเลี้ยงอยู่พี่ซะ ใส่ผ้ายอกผ้าย่างให้เก่าอันนี้แหละ มันมาไว้ตีแบบ เฮาบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเข้ามาย้อนบอกย้อนเบ็ดมาหลักเอา เอาไปมาเจ้าของเลยสิบ่ได้กิน มีแต่เลี้ยงให้ผู้อื่นกินซ้ำว่า เขามายามเพิ่นทุกคนเนาะเพิ่นโทรใส่ว่ามีปลาตองมาเฮ็ดลาบปลาตองให้กินแหน่ <laughs> ใส่ปลาตองปลาตึง
เดี๋ยว
ฮะ
เห็นแล้ว
ใช่
เดี๋ยว ต้มน้ำปลาแดกไว้เลย
ไหนมาใช่ ไหนมาใช่นี่
ตึ้งแห้งเมื่อวาน
โอ้นี่ไปไหนเชยเนาะ โอ้ปลาตองก่อน เดี๋ยวจัดการให้ คนเจ็บไปแม่งไปวานแทงอยู่เนาะ
ไม่ได้เจ็บ
ตกเก็ตแล้ววะกี่บาท
โอ้บานน้อยเดียวคนเดิม
เออ
เดี๋ยว
ถ่ายไม่เดียวฮะ โอ้สัตว์จวดเราเป็นว่าขั้นเด้งขาง โมเมนนะขั้นเด้งขาง
ทมิตรว่าย่างมันหัวทมิตรนะเบิ้งกันหนึ่งก็ไม่ค่าเร่งค่ะ
โมเมนนะขั้นเด้งขางกูวะ
แบบขี่ไปแล้วมันแกงท่ายนะแบบมันครึ่งมาแพ้ ท่ายมันแกงใส่แกงขวา
ไอ้ว่าลูกวานมันว่า คืออยู่เด้
พอคิดว่าอันนั้นมันทำอิฐพอคิดว่าย่างหัวคือย่างรถหัวนะ
คืออยู่เด้ แม่นเหรอ
อ่ะ แล้วกำลังออกโตไปสตาร์ทกำลังออกโต
โอ้ เออเออ
ว่าสิข้ามทางเบื้องนะ
กูขี่ก็บ่ได้เป็นหยังไง
พอที่แกงไปแกงมาหัว
มันคนอื่นขี่เห็นเป็นหลายอื่นกูก็บอกไงขี่บ่เป็นหยัง
แล้วแกงทั้งล้างแกงไปแกงมาแหละเขาจะแน่มึงว่าจีบไปนี่
เออ นับแต่ไอ้ไอ้เจียน้องอีฝน
เบรกล้างน่ะกำมาได้ก่อนมัน
ไอ้โซเนาะทุกคน แต่ Bao to ขี่คันนี้สบายบ่เป็นหยังตอนนั้นช่วงบ่บ่ก็ให้เอา
เลยกำเบรกหนามันกัน
Bao to มาขี่ โอ้ลูกว่านแตกบ่จาก คือแกงเว้ยข้างหลัง
เมียนบ่
อืม
มาขี่จังหนึ่งกับบ่ได้เป็นอย่างไร
แม่นนี้ทำหน่อยนี่หลังคุยๆนี่เบิ่งสิขำคากลางเบิ่ง เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งอ่ะทุกคน สิเคยเดี๋ยวสิขึ้นไปเฮ็ดลาบปลาตองให้เพิ่นกินเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเสกรถให้เพิ่นก่อนแป๊บหนึง ปลาตอง
เราเลี้ยง
ปลาธรรมศาสตร์ น้องเนาะ
เออเห็นในคลิปคือปลาคือปลาเลี้ยง
บ่มันมีพวกข้างในแล้วเดียว
ใช่ละพักแล้วแหละ
หือ อย่างนี้ผักปลาตอง ผักสำนึงสำนึงแล้วก็เอา นั่นมันจะไปตำเลย มึงถ่ายคลิปบ่เนี่ย
หัวคาเลยแหละ
ตอนนี้ก็ผักแล้วเด้อทุกคนเลย
ใช่ละปิ้นน้ำหน่อยดิ
โอ้ มือกล่องบ่บอกบ่ยังเลย
หลักถ่ายตอนเพอ
ด่วนพี่ดึกอีดี
บ่ทันเนาะตอนพัก นี่ปลาตองเฮากะได้น้อยหนึ่งเนาะ ปลาตัวหนึ่ง
ขาบหนึ่ง บัดนี้ก็ว่าสิมาซอยขาเด้อทุกคนเด้อ
เออใส่ต้มน้ำได้เด้อ
บ่ได้ใส่เบิดดอก โอ้เบิด ใส่พอหอมซื่อขาหน่อยใส่ไว้ นี่ไปใส่ต้มตัวนี้ อืม เอาไปใส่ต้มเลย
ใส่ต้ม นี่เนาะ ใส่เลยพี่น้อง อืม
โอ้ปานนี้ขี่มาหลายเส้นรถเนาะ
ไอ้ลมค่อยๆ
อ๋อ
ลมปุ๊บกับลูกบาบแล้วยายเขาเห็น มานั่นรถไกลทางมาหมูยังถาม
อยากเสียฟอร์มวะ โอ้พี่เด็กเนาะ ได้ครบพี่ใส่
นี่ นี่
ออกแล้วบอกพี่
เออ มาย่านหมูเห็นป้านาหมูขี่รถใหญ่มาพอดีไปจะได้
มาทุกคนนี่มาตามขาขาอ่อนๆโอ้ยจะเป็นขา
อืม
ใส่บ่หลายนะทุกคนเพราะว่าเนื้อปลาตองเฮามันน้อยเดียว มาตำ
บางคนก็ใส่มะเขือก็แซ่บเด้
แม่น
จี้มะเขือคือเฮียบ๊อบเราเฮ็ดให้กินโอ้แซ่บๆ
ช่วงนั้นมันเป็นมะเขือคืนนะเรียกว่ามะเขืออันเขืออันปอกเฮานี่ก็ได้กัน
เขือ เออมะเขือ
มันเป็นลักษณะแบบเนียนมะเขือนะเห็นบ่
เออ
คือโปนมะเขือหั่นนะเขาเฮ็ด
เราไปซื้อปลามาตอนหนึ่งอะจี้มะเขือใส่มันก็เติมจากกันโอ้คือว่าหลาย
อืม โอ้หอมอยู่ ใส่ต้มด้วยพอสิไข่ นี่ก็มาเอาเนื้อปลาตองเลยทุกคนนี่ เนื้อปลาตองลงด้วย มาตำกับข่า
อืม
ขี้ขานอย่างเดียวกินหลาปลาตองนะไม่ยัง ขานตั้มทุกคน <laughs> ขานตั้มขานเนียน
เออตำหน่อยหนึ่ง
ตั้มตั้มตั้มแล้วก็ยังมานวดนำปลาแดกอยู่
คือนี่คือสิเย็นแน่แล้วน้ำปลาแดก
เย็นหรอล้นหรอวะ ล้นเติมหรอวะ อ่าทุกคนตอนนี้ก็แล้วแล้วนี่ลาบเหนียวปลาตอง สูตร Bao to ต้ม
เผ็ดอยู่บ่คือบ่แดง
โอ้ย บ่เผ็ดปานใด
ลืมใส่หมกพริกบ่จัก
บ้าบ่พริกเจ้ามันลำ
แม่นบ่
อ่ะ
ใส่ครับนี่คือว่าเอามาตั้งเนาะ
ถึงบ่ล่ะ
นั่งงุ้มก้นมันขึ้นแล้วก็ตั้งมันไกลโพดติ มันไกลแล้วมันก็บ่เห็นมันเจาะโพด
มันถึงบ่
เห็นกะโลในหนึ่ง
อืม โอ้ ทำไอ้ห่อก่อนทุกคน พระ
ปิดขาตั้งกล้อง
พระที่พระ
โอ้ย
โอ้ยเจ็บเลยเว้ย
มาพี่น้อง
มาเลยทุกคนเลย
ลาบปลาตอง
ขออนุญาตเด้อทุกคนเลย
เขาเขาแรกนี่เขาเพลนวะ
เอาแรงที
หลังจากไปได้กินข้าวมาตั้งสามมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้กินลาบปลาตอง
หอยมาว่านบ่ได้กินบ่เว้ย
สามมื้อแล้วเด้
ฮะ ว่านบ่ได้กินบ่
บ่ได้กินสามมื้อ
คือว่าอายมา กินข้าวนำกันนะทุกคนเด้อ
ข้าวก็จนแข็งที่หนึ่งไว้สามมื้อเลย
โอ้ ที่เด็ดเป็นหมกม่วง
แซ่บว่ะ
ขากได้กี่กับลาบกับก้อย
นี่ครับ
ผักยังไง
ใบหูสิง
ฮะ
ต้นสาบเสือ
แม่นสมาตัวสับเสือ
มันเป็นยาเลยนี่
ทุกคนนี่คอมเมนต์นำกันเลยแม่นต้นยัง มันคือขึ้นๆไหม
คนลาวก็สิเอิ้นว่าผักหูเสือ
ขึ้นขึ้น
แม่น
อืม กระหมู อืม โอ้พักโลกเลยบ่บาดนี่ เห็นเอามือ
อืม
ปลูกไหม
สิหาแนวปลูกไหม
ปลูกยังไง
ปลูกแตงเอา
หมอนี่บ่เนี่ยเอาไปเลยบ่
วันนี้บ่ได้ปลูกตั้งแต่
เดินสะบัดบ่
ปลูกวันนี้อืม
แต่เขาจองเอง อืม
เขาสมัครขาว อืม
เมื่อล่าสุดมาแต่บ้านเบาน้อยทุกคนก็กินอยู่เพื่อนมาบิ๊ก เจอกู
แซ่บพี่น้อง อืม
มึงกูจะลองกินใบอัน <coughs> สาบเสือบ่เคย
คนไทยเอิ้นสาบเสือบ่ฮู้เสือก็ได้
สาบเสือแม่นตัวบ่แม่นใบหญ้าเพิ่นบ่คนไทยเอิ้น
แม่นบ่วะ
เออใบสาบเสือฮะ
แม่นบ่
คนลาวเขาเอิ้นใบหญ้าเพิ่น
หยังคือฮ้อ ผักหูเสือ
อันนี้ นี่ทุกคน กินกับใบอันใบหยัง หูเสือบ่
กินแล้วดีแล้วมันเป็นยา
หึ่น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 บ่ดี
อืม เวลาเด็กน้อยไข้ทุบไอ้โปะใส่หัวนี่ก็เซา
โอ้มันเป็นยาบ่
อืม
โอ้
หรือว่า หยังเกาะ พวกเจ็บแขวหั้นนะ
อืม
เอาห่อใส่เกลือแล้วก็หยำโปะใส่อืมมันเป็นหืนๆ
โอ้นี่ใบอันนี้ไหน นี่กระโดนก็งามทุกคนบ่าวหน่อยปลูกเองนะอยู่เพื่อนเรานี่หลาย ผัก
ผักบ่อึด บ่มีแต่ผู้สาวเนาะ เอ๊ะ
มาเว้ย ไปสวนหอบเครื่องมาอยู่กับเรา
ลูกติดแห้งมากเนาะ
จึงบ่ได้เลี้ยงว่ะ
อืม
บ่ได้เลี้ยงยาก
ลูกสาวใหญ่ๆจำกันกับแม่แห้งคัก อืม ว่าหยอกพี่น้อง ถ้าเราพักเอานี่พักยังไง
เฮ้ยมึงเอาเมื่อว่านโอ้ย มันก็งาม สลัดตัว งามหน่อยปลูก
ตัวเฮ็ดยำบ่เฮ็ดแล้วบ่เดะ
ผม เพื่อนติมอยู่นะ
กาดแล้วก็ผักสลัด
อืม เรียนรู้การดอกกูแล้วลง ก็ว่าส่งอยู่บ่เด้อ พวกสิเฮ็ด มีแต่คนคือคือ อืม ขาวๆมันยังไงทุกคนขาอ่อน
อืม
อืมหนาบ่ได้เฮ็ดเนาะ ซื้อปลานิลมาเฮ็ดข้าวปุ้นนะ สักตู้หนึ่งโลหนึ่งทุกคน นั่งกินกับบ่าวหน่อย หนาก็ มึงเฮ็ดเป็นบ่
น้ำข้าวปุ้น เคยเฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่ซื้อมาเฮ็ด เฮาบ่เฮาบ่ใส่นะกะทิอิหยังนะ เป็นแบบน้ำป่นนะ
อืม
คล้ายๆ อืม
กระโดน
นางเด้อ
คนไทยเขาเอิ้นหยังก็ใบสะพู
ใช่เรื่องนะ
แม่นบ่วะ อืม
แม่นบ่
คันสิแม่น
อ๋อไม่ให้ คุยเท่าไรกูอยากให้เบิดอยู่แล้วเขามึง อืม แซ่บหลายทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้ก็มายามเพิ่นทุกคน ว่านบ่ได้มานอนว่านเนี่ย
คักพี่น้อง
มึงเฮ็ดให้เพิ่นกินซะ อยากมีคนเฮ็ดให้กิน
อืม เอาสิมาสิว่าบ่ได้มาเด้อเขาว่าเก็บค่าเก็บหยังไว้เบิดล่ะ มันเป็นไรเขาจะต้ม
โอ้ย เอาทุกคนคลิปนี้ก็ จบไปเพียงส่ำนี้แหละ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เบาโตด้วยทุกคนเด้อที่สำคัญก็แม่นเบิ่งโฆษณาเนาะเพื่อเป็นรายได้หลักของเบาโต
อืม อืม
ขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปเบาโตจนจบเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย